โอ้พี่สุกรีครับมื้อนี้ลาบป่าอีกแล้วฮะตะเกียบคู่ของเรา
ติดลิ้นอร่อยปากวันนี้นะฮะก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เป็นร้านดังของจังหวัดเชียงใหม่
วันนี้เราบินมาถ่ายรายการถึงเชียงใหม่กันแล้วนะ
นะฮะร้านที่เป็นร้านในดวงใจร้านอาหารจีนที่พลาดไม่ได้สำหรับผมเลยนะเจี่ยท้งเฮง
แต่ละเมนูที่ลงมาเนี่ยมันเป็นสไตล์แต้จิ๋วที่เรียกว่าบ้านๆแต่ในยุคปัจจุบันนี้หาทานยากมาก
คือวันนี้นะเป็นโอกาสที่ดีที่เรามาเชียงใหม่ชิมรสชาติอาหารแต้จิ๋วที่ชาวจีนที่มาอยู่ที่เชียงใหม่ยังรักษาวัฒนธรรมอาหารการกินแบบดั้งเดิม เป็นร้านเก่าแก่นะสี่สิบกว่าปีที่แล้วที่ยังเป็นวัยรุ่นอ้อๆเป็นเซลล์เนี่ยมาทำตลาดที่นี่
ผ่านมา สี่สิบ ปีไม่เคยลืมรสชาติอาหารคือพูดไปเนี่ยชาวเชียงใหม่ทุกคนรู้จักดีเพราะว่าแฟนคลับของเขาเนี่ยทั่วทั้งจังหวัด
โอ้โห เนี่ย
นะมีทั้งหมดสามสาขาด้วยกันแล้วก็เมนูแรกเนี่ยเปิดฉากมาถึงเลยเมื่อกี้ถามทางทีมงานของร้านว่าสั่งเมนูอะไรดีเขาบอกว่านี่ระดับมิชลินไกด์แนะนำนะ
โอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นสุดยอด signature หนึ่งคือห้อยจ้อ
เออ อ่านี่แต้จิ๋ว
ห้อยจ้ออันนี้เป็นเนื้อปู
เมืองเหนือแต่ว่ามีอาหารทะเลนะ
เนื้อปูนี่
เป็นโอ้โหนะ
ล้วนๆ เป็นก้อน
คือพอพี่สุกรีมีความทรงจำสี่สิบกว่าปีที่แล้วเคยมาร้านนี้เปิดมาหกสิบห้าปีตอนนั้นก็อยู่มายี่สิบห้าปีแล้วนะตอนนี้ยิ่งเก่าแก่หนักเข้าไปอีกแต่กับวิทย์เนี่ยต้องบอกว่าพอพูดคำว่าเจี่ยท้งเฮงเนี่ยเรามีความรู้สึกดีเลยเพราะก็ฟังไปรู้เลยว่าเป็นชื่อของร้านคนแต้จิ๋วที่สำคัญคือแซ่เดียวกับคุณแม่
นะฮะ นะ โอ้อันนี้ถือว่ามาเยี่ยมญาติมากินร้านอาหารของญาติ
อืม ใช่ครับ อืม
วิทย์สังเกตดูไหมอันนี้มีสิ่งหนึ่งที่เป็น signature ดูเหมือนพริกชี้ฟ้านะครับแต่ไม่ใช่ครับพริกหนุ่มย่างมีน้ำซีอิ๊วด้วย
ครับ เฮ้ย ไอ้น้ำพริกหนุ่มกินแค่หมูทางภาคเหนือนะ
ใช่เพราะว่า ร้านนี้เชียงใหม่
อ๋อ
เป็นสูตรลับเฉพาะ
เห็นปุ๊บรู้เลยว่าเป็นเจี่ยท้งเฮง
ร้านนาต้องกินน้ำพริกหนุ่ม
อืม พี่สุกรีหอยจ้อเป็นไงครับ
หอยจอคุณสมบัติมันคือแผ่นแป้งความนุ่มของมันเนี่ยเนื้อข้างในมันเนี่ยนะ
อืม อืม
กัดไปเนี่ยนะฮะเนื้อปูล้วนๆ
ตัวเต้าหู้หรือแป้งที่ห่อเนี่ยมันจะบางหน่อย แต่ข้างในเนี่ยเนื้อแน่นมากไม่มีกั๊กในเรื่องของวัตถุดิบเลย
กลมกล่อม
แล้วเนี่ยเป็นเมนูแห่งความภาคภูมิใจของคนแต้จิ๋วนะฮะซึ่งเจี่ยท้งเฮงเนี่ยสายเลือดแต้จิ๋วเต็มขั้นคือไม่แน่จริงเขาไม่กล้าเอามาเป็นจานแรกนะจานที่สองครับพี่สุกรีครับ
คือ
หมูกรอบฮ่องกงแต่มีที่เชียงใหม่และที่เจี่ยท้งเฮงด้วย
โอ้โหแต่ เอ๊ะเมื่อกี้พี่ดูในเมนูไม่มีนะ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
เพราะว่าซีกับเจ้าของร้าน
โอ้เมื่อกี้พี่นั่งเปิดดูเมนูนะไม่มี
ผมถามก่อนถามเพื่อนๆที่เชียงใหม่ว่าถ้ามาเจี่ยท้งเฮงต้องกินอะไรเขาบอกว่าเมนูเนี้ยไม่มีในเมนูแต่มึงต้องสั่งนะ
อ่า อ่า อ่าอ่า โอ้
เพื่อนเพื่อนเชียงใหม่บอกเลย
เหรอ
อ่าแล้วที่สำคัญคือสั่งช้าก็หมดด้วยเป็นเมนูลับคือถ้าใส่ในเมนูขายไม่พอ
อ้าว อ๋อนี่มาโอ้โหวิทย์ขอบคุณมากเลยเป็นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มสูตรเฉพาะของทางร้านด้วย
โอ้นี่พี่นึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึงกินหมูหันนะแต่ว่าตัวเนื้อเนี่ยนะนึกถึงหมูกรอบคนชอบกินหมูสามชั้นอะนะอันนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลย
อ่า
โอ้โหเนี่ย
ภาษาจีนเขาเรียกว่าอู่ควาโร่นะหมูหมูสามชั้นเนี่ยจริงๆไอ้คำว่าอู่มันคือห้าไง
อ๋อ
จริงๆมันมีห้าชั้นครับพี่สุกรี
มีหนัง
อ่า
มีมันที่หนึ่งใช่ไหม
อ่า
แล้วก็มีเนื้อนิดนึงแล้วก็มีมันสอง
ใช่
แล้วก็มีเนื้อสาม
ใช่
โอ้โหนี่มีเนื้ออีก
เนี่ย กล้องจับอยู่ก็เห็นเลยมันมีห้าชั้นแต่คนไทยเรียกหมูสามชั้น
โอ้ คนไทยมองแบบหยาบๆเผินๆมือมีหนังมีมันมีเนื้อก็เรียกสามชั้น
อ๋อ อ่า โอเค ลองชิมรสชาติกันดูครับเมนูลับที่แบบไม่มีในเมนู
กรุบกรุบ
เนื้อไม่แข็งเลย
คนที่ชอบกินหมูหมูนะ
อืม
ถ้ามาที่เนี่ยนะ ต้องอย่าลืมสั่งตัวนี้เลย
อืมถ้าดูรายการเราอะ
อืม
จดไว้เพราะว่าถ้า
อืมเพราะว่าไม่มีในเมนูไม่มี
คุณมาคุณเปิดเมนูคุณไม่เจอคุณอาจจะลืมคุณจดไว้ว่ามีเมนูนี้เป็นเมนูลับเราแนะนำฮะที่สำคัญเมื่อกี้ทีมงานของร้านบอกว่า
อ่าอืม ต้อง slow cook
ค่อยๆทำค่อยๆรีดน้ำมันออกใช้เวลาแปดชั่วโมงฮะ
ถ้าเกิดว่าพี่จะเติมสักชิ้นหนึ่งจะเป็นอะไรไหม
เต็มที่ครับพี่
อืม
ตักให้ครับคือมันอร่อยขนาดนี้มันต้องเติมแหละ
อืม ฮะ
แม้ว่าจะมีอีกสิบเมนูรออยู่สุดยอดมาก ถ้าไม่ใช่ร้านระดับตำนานเขาไม่กล้าทำแบบนี้ใช่ไหมครับสุดยอด
อืม
เขายกมาเสิร์ฟบอกว่าเรียกว่าหมูเย็นหมูเย็นยันจานเลยครับพี่สุกีครับ
ฮะอันนี้เนี่ยคนจีนแต้จิ๋วเนี่ย
อ่า
ชอบมากเลยแล้วพี่เล่าให้ฟังว่าครั้งแรกที่พี่มาเนี่ยเห็นเมนูนี้เนี่ยดีใจมากเลย
สี่สิบกว่าปีก่อน
สี่สิบกว่าปีก่อนเพราะว่าหากินยากภาษาจีนเรียกว่าตือคาตั่ง
อ๋อตรงตัวเลย
นะตือคาก็ขาหมูตั่งก็คือว่าทำมันเย็นเนี่ยแผงมันไทยเขาเรียกขาหมูตั้งแต่ยิงไม่ใช่ตั้งที่ไหนหรอกตั่งคือมาจากภาษาจีนน่ะคือแช่แข็ง
อ๋อ
ตกเป็นผลึกเหมือนกับเป็นก้อนเป็นวุ้น
เห็นเมนูนี้ผมคิดถึงบุญคุณของอาม่าผมเลยนะโอ้
เดี๋ยวนี้หากินยากมากนะเมนูนี้โอ้โหขอบคุณขอบคุณมากเลย
โหต้องขอบพระคุณพี่สุกีมาคิดทำรายการตะเกียบคู่ติดลิ้นอร่อยปากของเราเนี่ยทำให้เรามีลาภปาก
อืม จริงๆ ที่ร้านเจี่ยท้งเฮงแล้วก็มากิน
อืม
อาหารดีๆรสชาติดั้งเดิมนะฮะ
comeback โอ้โหวันนี้ comeback กลับมาอย่างยิ่งใหญ่
รสชาติ นะฮะเหมือนเดิมตรงที่เป็นวุ้นๆน่ะที่เป็นเจลลี่เนี่ย
ครับ
มันมีความละมุนหอมหอมพริกไทยในส่วนผสมของพะโล้เนี่ยที่มันสกัดเย็นเนี่ยนะรสชาติเหมือนเดิมเลยเสมือนหนึ่งว่าเชฟคนที่สี่สิบปีแล้วยังทำให้พี่กินเนี่ยทำดูเลย
แม้ว่าเจ้าของในรุ่นปัจจุบันเนี่ยจะเป็นทายาทรุ่นที่สามแล้วนะแต่ว่าคุณภาพจากรุ่นหนึ่งรุ่นสองไม่เปลี่ยน
อืม รักษาคุณภาพแบบ signature ที่สุดยอดจริงๆครับ
ใช้เถากล้วยทอด
ใช้เถากล้วยก็คือหัวไชเท้าทอดนะนะหรือแบบนมผักกาดทอดเราก็เห็นนมผักกาดที่อื่นเนี่ยจะมีความแบบอีกแบบหนึ่งแต่ที่เนี่ยเป็นสไตล์แต้จิ๋วจะมีถั่วผสมอยู่ในตัวเนื้อ
ครับ อ๋อ ครับ สมมติว่าเรากินกินกันอยู่แล้วนี่ถึงเวลาพี่สุกีดูเวลาผิดกำลังจะขึ้นเครื่องนี่เราซื้อตั๋วเครื่องบินใหม่เลยไม่ไม่กลับกรุงเทพวันนี้
คือ คือขอกินให้เสร็จเลยเรียบร้อยก่อน
อ่า
ไม่ได้เลยเพราะว่า
ไม่สนเลยตกเครื่องก็ยอม
ตกเครื่องก็ยอมขอกินให้เรียบร้อยก่อนนะโดยเฉพาะใช้เถากล้วยเนี่ยนะฮะเดี๋ยวขอขอกัดแทนท่านผู้ชมนะ อืม ไม่รู้สิผมว่านะสูตรลับอาหารของร้านเนี่ยนะ
ครับ
มันมีความกลมกลืนกันอยู่นะ
อืม
เมื่อกี้เรากินขาหมูตั้งได้กลิ่นพริกไทยตัวเนี้ยก็มีความละมุนของพริกไทยรสชาติมันไม่ได้เผ็ดนะแต่มันรู้สึกมันกลมกล่อมแล้วกินรู้สึกแบบอุ่นไอร้อนขึ้นมา
อืม สาเหตุหนึ่งที่พี่สุกรีบอกว่า สี่สิบ กว่าปีก่อนกินอย่างไรเวลาไม่เป็นผลรสชาติเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิม
เพราะว่าเท่าที่สืบทราบมาเนี่ยจากเพื่อนที่เชียงใหม่เขาบอกว่าเจ้าของร้านที่เนี่ย ในรุ่นสามเนี่ยมีสิบกว่าคนนะ
อืม
แต่เขานั่งกินอาหารในร้านของตัวเองทุกวัน เช็คคุณภาพ
นั่นแสดงว่าสิ่งที่การันตีเรื่อง รสชาติเพี้ยนรสชาติผิดเนี่ยไม่มีแน่นอน
ครอบครัวตระกูลนี้แซ่เจีย ทุ่มเทกับการสร้างคุณภาพของอาหารเพราะว่าเขาแบกความหวังของลูกค้าทุกๆคนที่เดินเข้ามา
อืม
บางคนกินตั้งแต่วันแรกที่เปิดร้านเมื่อ หกสิบห้า ปีก่อนยังมากินอยู่ฮะ
อืม อืม
จะรีโนเวทร้านเนี่ยบางมุมเขาบอกว่าอย่าเปลี่ยนแปลงได้ไหมเก็บไว้แบบเดิมได้ไหมเพราะเป็นความทรงจำในวัยเด็กบางคนเคยมากินกับอาป้าอาม่า
ใช่ ใช่คือระดับ signature นะไม่งั้นมิชลินเนี่ยไม่ให้รางวัลแน่นอน
ให้สามปีซ้อน
โอ้โหนะแต่ว่าไม่ไม่ธรรมดานะ
วิทย์เนี่ยมีปัญหาอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ชอบกินอาหารจีนในงานแต่งงานมาก
อืม
แต่ว่าเราต้องรอให้เพื่อนแต่งงานตลอดถึงได้กินไหม พักหลังนี่เพื่อนผมนี่ก็จัดค็อกเทลกันจังเลยคืออาหารจีนเขาเขาไม่ค่อยจัดโต๊ะจีนกันละด้วยความที่แบบเออสถานที่ด้วยคนที่มางานอะไรด้วยอย่างเงี้ยซึ่งถ้าคนคิดถึงบรรยากาศแบบนั้นในงานแต่งงานสมัยเด็กๆที่เราไปร่วมงานของญาติพี่น้องเรา
อืม อืมอืม
ที่เจี่ยท้งเฮงเนี่ยตอบโจทย์
อืม เฮ้ยพี่นึกออกแล้ววิทย์เดี๋ยววิทย์ชวนแฟนนะบอกว่ามาจัดงานแต่งงานที่เจี่ยท้งเฮงและบรรยากาศเลี้ยงโต๊ะจีนเดี๋ยวพี่จะมาเป็นแขก
ฮะ แต่งอีกรอบ
แต่อีกรอบหนึ่งแล้วจัดโต๊ะจีนแบบนี้นะเอาเมนูแบบนี้เรามากินกัน
ข้อดีของการสืบทอดกิจการมาสามรุ่นครับพี่สุกรีครับเขาให้ข้อมูลมาบอกว่าเดี๋ยวนี้นำเทคโนโลยีมาช่วย
อืม อืม
อาหารที่เรากินอยู่นี้ถ้าเป็นบางร้านอาจจะก็จบที่ร้านแต่ที่เนี่ยอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมอยู่กรุงเทพเราอยู่นครศรีธรรมราชสงขลา ส่งทั่วประเทศครับ
โอ้ก็จะได้อย่างนี้เหรอรสชาติ
ติดต่อได้ทาง ไลน์
อืม
แล้วก็มี consult ด้วยงงไหม
อืม โอ้
มี consult ด้วยนะหมายความว่าซื้อไปแล้วสั่งไปแล้วเนี่ยทำไม่เป็นอุ่นไม่เป็นอะไรยังไงเนี่ยเขามีทางทีมเชฟของทางร้านซึ่งเป็นระดับมิชลินการันตีร้านเนี่ย
อ่าอ่า
ให้คำปรึกษาในการปรุงอาหารให้เหมือนกับมากินที่ร้านสมมุติว่าใครดูอยู่แล้วสนใจจะสั่งไปเลี้ยงอาป้าอาม่าอากงอาม่าที่บ้านเนี่ยเรียนเชิญเลยนะฮะเราแนะนำผมบอกเลยว่าไม่โม้
อืมอืม อืมอืมอืม อืม คุณอยู่ที่ไหนแล้วแต่นะถ้าบอกว่าเรากินแล้วไม่อร่อยคือไม่อร่อยเออเราก็พูดตรงๆว่าไม่อร่อย
อ่า เพราะว่ามันจะเสียเครดิตพวกเราด้วยนะ
<laughs> ใช่ไหมฮะ ไม่งั้นจะบอกว่าเอ๊ะตะเกียบคู่สองคนเนี่ยคุณติดเรื่องอร่อยปากจริงเหรอใช่ไหม
อ่า มันจะอร่อยไปทั้งทุกอย่างเป็นไปไม่ได้แต่ร้านนี้เราบอกเลยว่าการันตี
อ่า
ไปสี่เมนูก่อนอันนี้ตอนนี้ถึงเวลาเจียบโป้ฮะ
เจียโป้อันนี้เนี่ยถือว่าเป็น
บิวร่างกาย
โอโกย
โอ้
โอโกยทึงเนี่ยนะ
โอแปลว่า
โอแปลว่าดำ
โกยแปลว่า
ไก่
อ๋อโกยไม่ใช่โกยอย่างนี้นะ
ไม่ใช่โอโกยคือไก่ดำนะตุนยาจีนนี้เนี่ยนะครับอันนี้วิทย์
โอเค ครับผม โอ้โหสกีลองนะครับผม
อันนี้สำหรับวิทย์นะสำหรับคนหนุ่มคนแน่นอย่างวิทย์เนี่ยนะซึ่งให้พละกำลังยามค่ำคืน อันนี้ต้องถือว่าสุดยอดจริงๆ
ต้องเป็นไก่ดำด้วยนะ
ไก่ดำเนี่ยไก่ขาวไม่ได้นะครับไก่ธรรมดาไม่ได้นะครับกินน้ำแกงก่อน
ขอบคุณครับผม
นะกินน้ำแกงก่อนผมว่าเป็นสูตรลับของที่นี่เขานะ อืม เราต้องใส่หม้อตุ๋นหม้อในนี่นะในชามตุ๋นแบบเนี้ยชามจีน
ต้องต้องเป็นทรงนี้นะ
ตรงนี้เลยนะมันถึงได้รสชาติเนี่ยนะ
อ่า พร้อมกับคำอวยพรเห็นเขาเขียนนี่นึกว่าเอา ปากกาตวัดเล่นๆนะนี่ข้อความนี้เป็นคำอวยพรลูกค้าด้วย
อืมอันนี้คือ
ฮกลกซิ่วอ่ะคำว่าซิ่วอ่ะ
อ๋อซิ่วอายุมั่นขวัญยืน
อ่า
สุขภาพดีเมื่อได้กิน ไก่ดำตุ๋นยาจีนความล้ำลึกของบรรพชนนะสอดแทรกเรื่องของศิลปะในการกินต่างๆใช่ไหมเมื่อกี้เราบอกเอ๊ะทำไมต้องไก่ดำคือไก่ดำเนี่ยเขามีความเชื่อกันนะว่าเป็นไก่ที่มีความแข็งแรงเพราะว่าทนแดดทนฝนทนอะไรได้ดี
อืม
นะมาตุ๋นกินเนี่ยนะเออมันจะได้น้ำจากเนื้อไก่เนี่ยออกมาปรุงเป็นน้ำซุป
ที่สำคัญนะเจ้าของร้านในรุ่นปัจจุบันเนี่ยฮะเข้มข้นถึงขนาดที่ว่าหลังจากปิดร้านไปแล้วเนี่ยประมาณเที่ยงคืน
อืม
ถึงตีสองนะเขาจะมีการประชุมทีมเพื่อดูข้อ ติดขัด
อ๋อ
อะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรดีอะไรไม่ดีมาปรับปรุงในวันต่อๆไปแล้วคิดดูพี่
อืมอืม คำติชมของลูกค้าจะถูกนำมาปรับปรุง
ทุกอย่างน้อมรับแล้วก็ปรับปรุงคิดดูว่าปีหนึ่งเนี่ยเขาสามารถปรับปรุงตัวเองได้ถึงสามร้อยหกสิบห้าวัน
อืม อืม อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับนักบริหารรุ่นใหม่
อืมซึ่งจุดหนึ่งที่สำคัญมากคือหลังจากที่เขาเจอ pain point หลายๆอย่างแล้วแล้วเขามานำมาทำในร้านของเขา
ฮะ
คือการจัดเรียงเมนูครับพี่สุกรีสมมุติเราสั่งเราสั่งมั่วซั่วไหมตามเมนูไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นี่ แต่การออกอาหารของเขาเนี่ยเขาคิดมาแล้วว่าลูกค้าควรจะอะไรขึ้นโต๊ะก่อนอะไรเป็นลำดับถัดไปเรียงไปจนจบมื้อที่ดีที่สุดของเราในวันนี้อ่า
คือนำเสนอเรื่องของอาหารผมจำได้ว่าครั้งเมื่อที่ผมเคยมาร้านนี้ใหม่ๆนะ
ครับ
ได้เจอรุ่นอาม่าของทางร้านเนี่ยนะรุ่นรุ่นที่หนึ่งนะ
อืม ครับ
อาม่าเอ่อเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าขอเจี๊ยเจี๊ยอ๋อถ้าอร่อยกินดีๆเขาก็กินมานะเจี๊ยป้าเชงซิม
อ่า อ่า กินอิ่มแล้วสบายใจ
โอ้เนี่ยสุดยอดจริงๆเลยเป็นคำที่
นี่ยังก้องในหูเลย
อืม
คือน่าชื่นใจแทนอาม่านะที่แบบลูกหลานก็ดำเนินกิจการเติบโตมาจนถึงวันนี้ที่เรากลับมาสี่สิบปีให้หลังทุกอย่างเหมือนเดิม
อืม เหมือนเดิมหมดเลยจานเด็ดของที่นี่ที่ก็เป็นมิชลินเหมือนกัน
อืม
คือเป็ดปักกิ่ง
โอ้โห
แต่สังเกตนะอันนี้สมกับเป็ดปักกิ่งจริงเลยเพราะว่าเราปักกิ่งลงมาบนถ้วยแก้ว
อ๋อเป็นกิ่งต้นหอมนะฮะอืม
ปักด้วยกิ่งต้นหอมและแตงกวา
ครับพี่สุกีเชิญแป้งครับผม
โดนกันยัง อ่านี่มาเนื้อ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 
ขออนุญาตใช้มือนะครับ
อืมได้เลยพี่ร้อนมากร้อนมากต้นหอมชิ้นโตๆแล้วก็แตงชิ้นโตๆม้วนเป็ดก่อนม้วนเป็ด
เป็ดปักกิ่งก็มานะฮะร้านนี้มีทุกแนวจริงๆเป็ดปักกิ่งของเจี่ยท้งเฮงเป็นไงฮะ
อืม อืม รสชาตินะ น้ำจิ้มเขาจะหวานนำ
อืม
แต่เนื้อเป็ดเนี่ย ย่างในกรอบมาก
อือหือ
ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบกลมกลืนกันดีนะ
นี่คือการจัดเรียง
อืมแต่ว่าน้ำจิ้มที่นี่นะเขาไม่ได้ข้นคลักนะทั่วถึงเวลาเราราดเข้าไปที่เนื้อเป็ดเนี่ย มันจะซึมไปตามเนื้อเป็ดต่างๆแล้วก็สำคัญนะตัวแตงกวากับตัวต้นหอมเนี่ยเขาตัดมาข้อยาวกัดไม่ได้มันจะไม่โดดไง เราเคยกิน ปลานึ่งซีอิ๊วการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ของที่เนี่ย
ปลาคุณธรรม
ปลาคุณธรรม
ปลาเนี่ยเขาคัดเลือกมาจากเจ้าที่แบบรับมาประจำเนื่องจากร้านเนี่ยเปิดมาหกสิบกว่าปี
อ่า อ่าฮะ
ก็ต้องมีซัพพลายเออร์ประจำ
วัตถุดิบมี
ที่คำนึงถึงการเลี้ยงเลี้ยงอย่างดีให้ปลามีความสุขที่สำคัญคือคนที่
อืม
feed
เวลามาทำอาหาร
มาทำอาหารเนี่ยเขาบินไปเรียนวิธีการ
อืม นกปลา
ฆ่าปลา
อ๋อนะฮะ
แบบญี่ปุ่น
อ่าอ่า
ที่ทำให้ปลาเนี่ยไม่เจ็บปวด
ใช่เพราะว่าเรากินปลาดิบญี่ปุ่นเนี่ยนะสังเกตดูเนื้อปลามันมีความสด
ครับ อ่า
อร่อยคุณก็เออมันก็มีชีวิตอยู่เนื้อดิบๆเลย
เหมือนยังมีชีวิตอยู่ อ่า ซึ่งมันเป็นวิธีของญี่ปุ่นที่เขาไปเรียนมาแล้วก็สามารถที่จะส่งปลาน้องปลาเนี่ย
อืม อืม
ไปสวรรค์ได้โดยที่เนื้อของมันเนี่ยยังเหมือนยังมีชีวิตอยู่แล้วน้องเขาไม่รู้รู้สึกเจ็บ
อืม อันนี้เชื่อว่าพวกเราได้ได้กินก็คงได้ลิ้มรสความสุข
ครับพี่สุกี้เชิญครับพี่
ของเนื้อปลาด้วย คำเปรียบเปยนะว่าถ้าจับลูกเศรษฐีกับลูกชาวบ้านธรรมดาไปเนี่ยเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยจะจะจะดูว่าคนไหนเป็นลูกเศรษฐีหรือลูกลูกคนธรรมดาเนี่ยให้ดูที่การกินปลา
อ่า ครับ อ่ายังไง
นะ เออถ้าเกิดว่าลูกเศรษฐีเนี่ยนะก็จะกินหัวปลา
ครับ
นะฮะแล้วถ้าลูกชาวบ้านจะกินเนื้อปลาแต่วันนี้พี่ว่าเห็นเราเห็นเนื้ออย่างนี้แล้วเนี่ยเราอยากจะเป็นลูกชาวบ้านดีกว่าเพราะเนื้อปลามันน่าจะอร่อยนะเราก็จะกินเนื้อปลาเพราะว่า
เนื้อปลามันหนามากเลยครับ
หนามากเลยดู
ครับผมพี่สุกี้ก่อนเลยครับเขาเอาข้าวมาให้ด้วยนะแต่ว่าเมนูนี้ต้องกินคู่กับข้าว
กัน อ่าอันนี้คือว่า คือมันเป็นไฮไลท์ของเฉพาะที่นี่นะผมว่านะป้ระมาณนั้นเนี่ยปลากระพงนึ่งซีอิ๊วอันนี้ขออนุญาตไม่กินข้าวขอกินเนื้อเนื้อปลาก่อน
โอ ย โอ้ มี มีขิงมีอะไรพวกนี้
มันมีความกลมกล่อมกลมกลืน
ดูควันดูควันโอ้โห
ยังร้อนระอุอยู่เลยนะ
ปุดๆเลย ได้ข่าวว่าที่พี่สุกีตัดสินใจบินมาเชียงใหม่ ยกเลิกภารกิจทั้งหมดและงานที่กรุงเทพบินมาที่เจี่ยท้งเฮง เพื่อสองเมนูนี้เหมือนกัน
อาหารจีนแต้จิ๋วดั้งเดิมซึ่งต้องบอกว่าถ้าเป็นคนจีนแต้จิ๋วนะ
ครับ
หอยทรายกับต้นหอมเนี่ยเป็นสูตรเขาเรียกว่า original ของคนแต้จิ๋วรุ่นโบราณเลยนะ
ขนาดวิทย์ยังไม่ทันเลยนะ
เออไม่ทันคือสมัยผมเด็กๆเนี่ยที่บ้านผมเนี่ยจะมีกินพวกอาหารพวกอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เห็ดหูหนูเนี่ยคนพื้นบ้านน่ะชอบกินซึ่งสูตรพวกนี้นะเดี๋ยวนี้หาร้านทำไม่มีไงสองเมนูเนี่ยเป็น signature ของเจี่ยท้งเฮงจริงๆ
ครับ
เนี่ย
ต้องใส่บนข้าวไหมครับอันนี้
อ่าต้องใส่บนข้าวเลยบนข้าวเลยโอ้
อ๋ออันนี้ต้องกินกับข้าวใช่ไหมครับ
ในข้าวเลยมันมีความอร่อยไง
อ๋อ
มันคลุกๆอ่ะใช่ไหม
คือร้านนี้มิชลินแนะนำหลายเมนูมากๆแน่นอนเมนูนี้มันมันมันมีความแปลกในตัวรสชาติเป็นไงฮะ
อืม กินแล้วเนี่ยวิทอารมณ์ของเนื้อหอยทรายนะกลิ่นมันโชยเข้ามาใส่พริกไปเนี่ยมันช่วยทำให้มันกลมกล่อมขึ้นมา
ครั้งแรกในชีวิตของผมเลย กับเมนูแบบนี้
เห็ดหูหนูเนี่ยมันผัดกับไข่เนี่ยก็กินกินกับข้าวด้วยถ้าไม่ได้กินกับข้าวเปล่าๆเนี่ยก็อร่อย
ตอนแรกเป็นเมนูแบบมาสไตล์เหลาหน่อยพอมานี้เป็นเหมือนกับกินกับข้าวที่เอาไว้กินกับข้าวสวย
ที่แบบว่าเหมือนกินข้าวบ้าน
อ่า
เนื้อปิ่งใช้ปึ่งเลยนะ
อารมณ์มันได้มากเลยนะ
อืม กรรมวิธีหนึ่งการกินผักของคนจีนเนี่ยด้วยประเทศจีนเนี่ยเป็นอากาศหนาวใช่ไหมเขาจะกินวิธีการถนอมอาหารอย่างหนึ่งคือการเขาเรียกว่าต้มผักผสมผสานพวกน้ำปรุงรสต่างๆเนี่ยอย่างอันเนี้ยซูชัย
อืม
ซูชัยเนี่ยคือเหมือนกับเอาผักเนี่ยมาผสมผสานมาหมักแล้วมาต้มลงมา
โอ้
อันนี้คือคือกระหล่ำนะฮะกระหล่ำปีแล้วก็มาหมักมีผสมเนื้อข้างในนะ
โอ้ เขาบอกว่าเป็นเมนูที่เด็กที่ไม่กินผักมากินยังชอบเลย
ชอบเลยเพราะอะไรไม่วิดูดิอันนี้มีเนื้ออยู่ข้างในด้วยเห็นไหมเม็ดบัว นะโอ้โหสรรพคุณเนี่ยอันนี้เรียกว่าบำรุงบำรุงสุขภาพด้วยนะ
ครับ ครับพี่สุกีก่อนเลยครับพี่สุกีก่อนเลยครับ
สรรพคุณเนี่ย เนี่ย
ผมดูพี่สุกีกินก็มีความสุขแล้ว
เออบางคนบอกกินเหมือนจับฉ่ายแต่นี่ไม่ใช่จับฉ่ายนะนี่เป็นแบบสไตล์หนึ่งแล้วก็มีเนื้ออยู่ข้างในตรง
เขาจัดมาในจานแบบสวยมากนะครับหูแล้วผักมันยุ่ยเลยอ่ะหั่นง่ายมากเลย
สิ่งสำคัญที่สุดของร้านนี้นะฮะ ก็คือว่าต้องสูตรอาหาร ที่สืบทอดมากันมาเป็นรุ่นต่อรุ่น
โอ้ยพี่สุกีตักเพิ่มเลยอ่ะ
เอออร่อยจริง ของหวานที่นี่นะเป็นลักษณะของของหวานที่เป็น
อ่า
signature
ฟิวชั่น
fusion ที่มัน signature
อืม
อย่างอันเนี้ย โอ้นี่แปะก๊วย
เฮ้ยปกติมันจะเป็นจานใหญ่ๆ
เป็นเป็น pot ใหญ่ใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือแบบว่ากินใครกินมัน
อ่า อ๋อ
คือไม่ต้องแบบผสมผสาน
แล้วอย่างนี้เราตกลงกันยังไง
เราเตาโสให้พี่ตักพึ่ง
เตาวุโส โอเคส่วนวิทย์มาสายหวานไอติมอันนี้คือวัตถุดิบแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมาจากแหล่งชั้นนำในภาคเหนือ
homemade ที่เป็น
แล้วก็ทั่วประเทศไทยของดีที่สุดเขาจะมาทำรวมกัน
อยู่ที่นี่
เป็นแบรนด์
อันนี้เป็น
Take Me Home
เทคนิคโฮมอันนี้เป็นไอศกรีมรสอะไร
Strawberry Cheesecake ครับฝาเขาใช้หมุนเอาเมื่อกี้ผมงัด
โอ้ ไม่ขึ้น
ไม่ออก
ไม่ออก โอ้โหนี่สุดยอด และนี่มีรสชาติอีกอันหนึ่งอันนี้
ดูเรียนสตรอเบอรี่จากเสมิงเชียงใหม่
โอ้โหอันนี้มา
ทุเรียนจากระยอง
ขอโทษนะวิทย์พอเปิดตอนนี้มาทุเรียนปั๊บนะกินระยองมาลอยมาเลยถ้าคนที่ชอบทุเรียนนะ ต้องบอกว่าไม่พลาดเด็ดขาดเลยโดยเฉพาะพี่สายทุเรียน
อ้าวแล้วอันนั้นนะครับ
อันนี้เนี่ย
รักพี่เสียดายน้องใช่ไหม
รักพี่เสียดายน้องใช่ไหมแต่ว่าเอานี่เราปิดทุเรียนก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจะกินจะโชยอาวิทย์เราอย่างนี้เราแบ่งไปคนละครึ่งใช่ไหมกวนมันพิเศษ
อ่า
อืม ฮะ
ไม่หวาน
ขอโทษนะวิทย์เดี๋ยวไอ้ตรงเนี้ย กินแปะก๊วยเข้าไปในช่วยความจำให้ดีขึ้น
อันนี้ตอบโจทย์มากเลยครับเพราะว่าจะมีปัญหาเวลามากินโต๊ะจีนกับที่บ้านแล้วเลือกไม่ถูกว่าของหวานจะสั่งอะไรเขาสั่งได้อย่างเดียว
อะไรดี อย่างเดียวอย่างนี้อย่างนี้เลย
ใครอยากกินอะไรว่าไปเลย
สั่งอะไรเอออยากกินไอติมก็สั่งไอติมไปอยากกินแปะก๊วยโอนี้ก็สั่งไปเออ
อ่า นี่คือเป็นข้อดีของการที่เด็กรุ่นใหม่มาสืบทอดกิจการก็นำความรู้มาปรับ
มันต้องแย่งกัน
ใช่ครับ หลายๆอย่างนะครับพี่สุกีจะสังเกตว่าในเรื่องของซัพพลายเออร์ไม่ว่าจะเป็นปลาเอยหรือว่าเป็ดหรือว่าไอศครีมก็แล้วแต่
อืม
เป็น คู่ค้าที่ดีลกันมานานคืออยู่กันมานานเพราะว่าร้านนี้เขาเน้นคุณภาพแล้วก็เจรจากันแบบเรียกว่ายุติธรรม
ใครที่ดู อี พี นี้นะ แล้วอยากกินอาหารอร่อยเวลาที่มาเชียงใหม่หรือวันนี้ไม่ได้มาเชียงใหม่แต่อยากกินแบบที่ตะเกียบคู่สองคนเราได้รับประทานติดลิ้นอร่อยปากกันในวันนี้นะก็สามารถ ไลน์โทรมาสั่งได้
ติดต่อทางร้านได้ทันทีนะฮะสุดท้ายเรากินมาถึงเมนูของหวานเนี่ยต้องบอกว่า
นะฮะ
ผมภูมิใจแทนคนเชียงใหม่นะ
อืม
ที่มีร้านอาหารแต้จิ๋วที่เป็นระดับตำนานอยู่กันมา หกสิบห้า ปีและยังคงคุณภาพได้ขนาดนี้ ถือว่าได้สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดเป็นอย่างมากรับนักท่องเที่ยวเนี่ยในยุคที่ชาวจีนมาเยอะๆเนี่ยคิดดูว่าร้านนี้เป็นร้านรับแขกที่ทำให้เขาประทับใจในประเทศไทยโอ้โหน่าภาคภูมิใจมาก
อืม เราสองคนตะเกียบคู่ได้มาเยือนเชียงใหม่แล้วก็ได้มา
ครับ
ลิ้มรสอาหารจีนที่ถือว่าเป็น signature ของคนเชียงใหม่และเป็นของคนไทยด้วยนะ
อืม
นะฮะก็ถือว่าวันนี้ฝากร้านเจี่ยท้งเฮงให้กับแฟนๆรายการติดลิ้นอร่อยปากตะเกียบคู่ของเราสองคน
อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่ง channel ของเราแล้วก็ที่สำคัญคอมเมนต์กันมาได้
ใช่ครับ
คิดถึงเมนูไหนชอบเมนูไหนคิดถึงเจ้าของร้านคนนั้นคนนี้เคยเจอพนักงานเสิร์ฟคนนั้นคนนี้ยังคิดถึงกันคอมเมนต์มา
ว่าฮะสำหรับในครั้งต่อไปเรามาดูกันนะว่าเราสองคนตะเกียบคู่จะไปติดลิ้นอร่อยปากกันที่ร้านไหนโปรดติดตามรายการของเราต่อไปครับ
ได้ครับฝากติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากินกันต่อครับ
ห้าผม